สวัสดีนะทุกท่าน โอ้ ด้านหน้านี่ก็ย้ำเป็นรอบที่สามแล้วทุกท่าน นี่ ด้านหน้าย้ำรอบสามแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาเดินสายไฟต่อ ตอนนี้นะฮะ สายไฟก็เหลือแค่ตรงนี้ไปตรงนี้นิดเดียว ก็เสร็จเลยนะฮะทุกท่าน โอ้ วันนี้อากาศอบอ้าวนะทุกท่าน อากาศอบๆ นิดนึง เดี๋ยวผมวัด ครีมไปไหน อ๋อ อยู่นี่ เรียบร้อยทุกท่าน เหลือสายเข้าตู้ สายเข้าตู้ก็ปุ๊บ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  ต่อช่วงบ่ายนะทุกท่าน ร้อยสายไฟ เออ ทาต่อเลย
สาม
เฮียพาเด็กนี่ ตั้งอยู่ไหนแกงเฮีย ตั้งไหน เดี๋ยวได้ลงตรงเลย ไปตั้งไอ้ตรงอยู่อ่ะ แล้วลองตั้งก็เงียบก็เงียบเลย
ต่อสายไฟ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบ้านเห็ดชาแนล นะคะ ก็ต่อสายเพิ่มเหรอ รอบสามแล้วนะ รอบสาม ไหนแลลองกันลงไหนกันไหน
ร้อยสาย
ร้อยสายคือไม่มาให้กับร้อยสายเยอะ
เมื่อวานพอร้อยสายจากหลอดไฟ วันนี้เข้าปลั๊ก เอาพร้ามาสิ
โอ้ แต่เตาเนี่ย อย่า นางแดงบ่วะ นางฟันบ่วะ
โอ้ ร้อนเนาะ เดี๋ยว อาจจะพอดีแล้วมั้งนี่ ลองดูก่อน โอ้ อบเนาะในนี้ มันช่างอบ
อีน่ะมาอีกเตียนะ
เดี๋ยว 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 มา เอามีดมา
ไม่มีลมเลยวันนี้
โอ้ ลมไม่มีเนาะวันนี้ ลมหาย
ไม่มีลม
ลมหายทุกท่าน ตอนนี้ก็เดินร้อยท่อเสร็จหมดทุกจุดแล้วพี่น้องเอ้ย รวมทั้งปลั๊กไฟแล้วก็หลอดไฟ
เดี๋ยวเรามาที่ละลง ตะเองไงพี่
เดี๋ยว
ตะปั่นแล้ว ตะปั่นแล้ว
ว่าบุตะล่ะ ว่ามันยัดแบบไหนหมดละ
แน่กระโดดลุดเลย
โอเคครับทุกท่านเรียบร้อย ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ